สวัสดีทุกๆคนนะจ้าวันนี้อ้อ ปั่นจักรยานมา หาเห็ดจ้ะ ป่าเห็ดที่ อ้อยพามาจ้ะ ไม่ไกลจากอ่า แคมปิ้งมาจ้ะกันเลย ปั่นจักรยานมาดูจ้ะไปดูกันจ้าว่ามีไหม เจออยู่ยอมหนึ่งจ้ะ กระดุมน้อยๆ <laughs> เมืองอื่นเมืองเขาไม่ได้แต่ดอกใหญ่ๆทำไมทางนี้ มีแต่ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นจ้ะดอกน้อยอยู่ อยากแต่หัวเห็ด <laughs> ไม่มีเห็ด เห็ดยังไม่ออกเลยเด้อ ดู โหท่าอยู่ พัดใส่เนย เหมือนอากาศมันร้อนๆจ้ะ <laughs> ดอก โอ้ยไม่ได้เก็บเหยียบแล้ว เหยียบแบนเลย มองเห็นดอกน้อยดอกใหญ่เหยียบแบน สีสัน มันก็อยากจะงอกนะ แต่ <laughs> มันแรง มีรอยคนเก็บจ้ะ เขาก็มาหาคือกัน นี่ เขาเก็บแล้วเขา ไม่เอาไป เกาะก็แอบ เห็นก็ เมื่อไหร่จะเฮ็ดจะออกสักที ดอกลบตาเขา อุ้ยมีดอกนึง อุ้ยใหญ่ ถ้าไม่หลงตาเขานี่ ได้เยอะเลยนะ มีแต่ดอกงามๆจ้าเอ๋ หลงตาเขา เดินวนตั้งไกลจะได้แค่นี้ นิดเดียว เฮ้อรอสักหน่อยเด้อจ้ะ เห็ดยังไม่ออกเลย รอออสักนิดนึง เดือนหน้าเลยจ้ะ ได้ลุยเต็มที่